โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็จะมาสอนวิธีการลง RlCraft ใน Minecraft มือถือนั่นเองนะครับ โดยใช้แอปที่มีชื่อว่า PojavLuncher นั่นเองนะครับ ก็เข้าไปที่ PojavLuncher ก่อนนะครับ อันดับแรกนะ แล้วก็มากด Login Account ของเรานะครับ หรือว่า Account แบบออฟไลน์ก็ได้นะ ผมก็ Login เป็นแบบออฟไลน์นะครับ ตั้งค่าก็เหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเยอะแยะนะครับ ก็เปิดวิดีโอก็ตามนี้เลยนะครับ ผมจะไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะนะ แล้วก็มาที่ Java Tweaks นะครับ แล้วก็ผมก็เปิด Memory แบบเต็มเลยนะครับ หรือว่าใช้แรมของเราเต็มเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้เรากลับมาหน้านี้นะฮะ แล้วก็มาที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ create new profile ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด create mod pack profile ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนหา RlCraft ได้เลยครับ แค่นี้เลยนะฮะ แล้วก็กด install ไปเลยนะครับ เขาก็จะโหลดสักครู่นะครับ ติดตั้งอะไรให้เรา โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดกลับไปหนึ่งที่นะครับ นี่นะ เราก็มาอยู่หน้าปกตินะครับ เราก็กดตรงสามเหลี่ยมนะฮะ เราจะเห็นคำว่า RlCraft ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็เลือกโปรไฟล์นี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำนะว่าให้ไปลบ mod ออกนะครับ ก็เข้ามาที่ RS5 Manager ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นแอปนี้นะ แล้วก็มาที่ internal storage นะครับ ไปที่เกม มาที่ PojavLuncher ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็แล้วก็เข้ามาที่ custom instances ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นก็มาที่ RlCraft นะครับ แล้วก็มองหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า mod ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็หาตัวของ mod ที่มีชื่อว่า sound filter นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นตัว mod นี้นะ เราก็สามารถกดลบได้เลยนะครับ ก็คือกดลบเลยก็ได้นะครับ ในโฟลเดอร์ mod นะ แต่ผมจะเอาออกมาอยู่ข้างนอกแล้วกันนะครับ โอเค แค่นี้เลยครับ แล้วก็กด play ได้เลยนะ เขาก็จะโหลดนานนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชัวร์ว่า เอ้ย พี่ครับของผมมันโหลดอยู่หรือเปล่านะครับ ก็มาตรงที่ตรงตั้งค่าตรงฟันเฟืองนี่นะครับ แล้วก็ log output นะครับ ก็ดูได้นะครับว่าเขาโหลดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เข้ามาดูในนี้ได้นะ นี่นะครับ เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เราก็สามารถเข้าไปเล่นในโลกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูนะว่าเล่นได้จริงเปล่าพี่นะฮะ นี่นะครับ ก็เข้ามาในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็อยู่โซนน่าจะเป็นโซนที่หิมะตก นี่เลยนะครับ นี่แอนิเมชันการวิ่งก็มา นี่ต่อยเลย นี่นะครับ ก็เข้าเล่นได้ปกติเลยนะครับ ตัวของไอเทมก็มีเพียบเลยนะครับ นี่นะธนูดงดาบอะไรเยอะแยะนะครับ ดาบไฟอะไรกัน ตัวอะไรเนี่ย จระเข้ เหมือนหมาเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ RlCraft ในมือถือนะครับ โดยใช้แอป PojavLuncher นะ คือเราต้องเข้าไปลบเจ้าตัว Sound Filter ด้วยนะครับ ไม่งั้นเขาจะเข้ามาแล้วเด้งออกนะ นี่นะครับ ฟันเลยนี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ผมจะได้พิจารณาในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ